เฮียโฉ ทำรวย โอเค เรามา พบกับเฮียโฉอีกเช่นเคยนะฮะ กับเกม ควายนะ บัฟ เรามาเริ่ม เบ็ดแม่งร้อยเลยไหมเนี่ย ทุนเรา มีแค่ห้าร้อย ใจใหญ่ๆไปเลย ยังไงก็เดี๋ยวดูตารางการจ่ายแล้วกันแม่ง พอจะใจใหญ่ได้ปะ แต่ผมมีความเชื่อนะ เบ็ดเยอะเนี่ย เบ็ดเยอะแม่งได้เยอะจริง เออได้เยอะแน่นอนอ่ะผมว่า ยังช้าว่ะ โอ้โหไม่ใช่เน็ตผมไปแล้วมั้งเนี่ย แต่ถ้าเบ็ดเบ็ดเยอะอ่ะมันได้มันได้เยอะจริงนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมแบบจากประสบการณ์ที่แบบผ่านๆมานะฮะ ผมเบ็ดทีแล้วแบบ เยอะๆเลยแต่แต่ก่อนแต่ก่อนเบ็ดเยอะอะผม ผมค่อยๆอ่ะผมค่อยๆทำทุนไป ไปเรื่อยๆนะผมอาจจะเบ็ดทีละห้าทีละสิบจากทุนแบบต่ำๆเลยเออจากเริ่มเริ่มแบบต่ำๆเลย ค่อยๆค่อยๆพอพอเริ่มแบบสะสมทุนทุนมาเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเริ่มใหม่ มันค้างมันค้างท่านผู้ชมมันค้าง เดี๋ยวกดเริ่มใหม่เอออย่ามาพูดต่อ เนี่ยฮะผมก็เริ่มแบบจากน้อยๆจนแบบผมมีทุนผมมีทุนพอมีทุนผมอัดอัดเยอะเลย เรื่องตารางการจ่ายมัน เอ๊ยยังไงเนี่ย รอนานนิดนึงนะผู้ชม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ กดรีใหม่เข้าใหม่โอเค ชื่อ โอ้ยศาสตร์แม่งไม่ดูแม่งแล้วเดี๋ยว จัดแม่งสุดเลยไหมเนี่ยแต่แม่งมีห้าร้อยบาท โอ้แต่ไม่มีแค่ห้าร้อย เออเนี่ยมาเลยจัดเลยร้อยหนึ่ง มา โอ้โห คูณสองไปอีกอ๋อเนี่ยไงที่ผมบอก เบ็ดเยอะๆนี่นี่มาเกมแรกอันนี้ยังไม่รู้ตารางการจ่ายเลยนะแต่ผมเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่อะแต่ละเกม เสี่ยงดวงมากเลย โอ้โหคิวเต็มแผงเนี่ย ชะ ชึบ เออ โอ้โหเนี่ยผมถึงพันแล้ว จัดไป bet พันเลย อย่าหาทำนะผู้ชมอันนี้ผมลองกดเล่นๆเนี่ยอย่าอย่าอย่าซนอย่าซนมันผม อย่ามาเริ่มจากอ่าสัก ห้าสิบก่อน มา ชะเฮ้ยเสียเข้า คูณสองนะจะ ไปกันต่อ โอ้โหไม่คูณสี่เฮียอ๋อพอมันได้มันได้แบบนี้เหรอ มันจะเริ่มคูณหกแล้วท่านผู้ชม มันลามไปเยอะเหมือนกันนะโอ้โหคูณเจ็ด มีอีกไหมอ้าว free spin โอ้โหรางวัลก้อนโตนะ อันนี้เป็นควาย ควายต่างประเทศนะมันมีชื่อของมันอยู่ผมจำไม่ได้นะ โอ้รางวัลไม่กะนะ เลขสองนะสองพันแล้วสองโอ้โห super mega มา อันนี้แบบจัดไม่กี่ตาเนี่ยก็ แตกหนักเหมือนกันนะแต่ที่ผมบอกอะที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนตอนตอนเริ่มคลิปแล้วอะว่ายิ่ง bet เยอะยิ่งมาเยอะนะท่านผู้ชม แต่เมื่อกี้ผมไม่กล้า bet ไปต่อไง ถ้า bet ไปต่อมีโอกาสหมดตูดสูงมากเนี่ยผม bet เริ่ม bet ร้อยมา เชิด free spin โอ้ยมาอีกตัวหนึ่งนะ เออนั่นแหละโอ้ยขออีกตัวได้ปะล่ะ ขออีกตัวได้ปะล่ะแม่งไม่มาว่ะสามตัวก็หมดฟรีทั้งสิบครั้งแน่ ไปเลยมาเริ่มกันเลย ใช่หมุนฟรีๆไปนะฮะตอนนี้ก็กำไรก็จะมาเยอะพอสมควรเลย เออ นั่งดูเพลินๆเลยนะฮะ มาคูณสอง ยังไง คูณสามไปดิเหยียดเท่ เออคูณสี่โอ้โห คูณห้าไปนะ ชึบ ยาวไปต่อนะ โอ้โหอันนี้กรอบแดงนะกรอบแดง เออ รางวัลก้อนโตนะ สองศูนย์แปดศูนย์นะ รางวัลก้อนโตเลยทีเดียว bet ร้อยนะ ท่านผู้ชมเวลาแบบมีทุนสูงเนี่ยลองได้ท่านผู้ชมลองได้ แต่ว่าผมเนี่ยผมไม่มีทุนอะไรขนาดนั้นไงผมเริ่มจาก น้อยๆก่อนน้อยๆน้อยๆแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่มา พอเริ่มทุนเยอะปุ๊บผมอัดเลย ผมจัดเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะ free spin อีก ผม แซบเลยนะลาปากเลยนะเนี่ย ไปต่อ เดี๋ยวหมดอีกสามครั้งอีกสองครั้ง บาย ควายกำลังวิ่งเลย เฮ้ย นะนะชืบกรอบแดงมาแม่น่าเสียดายนะฮะท่านผู้ชม คูณสิบเอ็ด เย็ดแม่รางวัลโทโต้นะฮะเรามาดูกัน โอ้โหสามหกศูนย์ศูนย์นะก็ถือว่าเยอะนะเยอะนะ เออเนี่ยจากทุนเดิมผมน้อย สมกับการรอคอยจริง อันนี้ขนาดผมไม่ได้ดูตารางการจ่ายนะเนี่ย แต่มันจ่ายดีนะจ่ายดี จริงๆผมเชื่อทุกเกมอะทุกเกม จริงๆนะ ทุกเกมเลยถ้าว่าแม่งเบ็ดเยอะมาแน่นอนสูตรผมเชื่อผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นแต่ละเกมให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน เออคูณเจ็ดไป ยังกรอบแดงมานะ free spin ยังไงแม่น่าเสียดายนะแต่ก็รางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชม ไหลไปไหลไปสองพันแล้วนะ สามพันแล้วนะเออรางวัลเมกะก็มาเถอะเออสี่พันเออไหลไปไหลไปดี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  ช่ารางวัล super mega เอเคมาเลยมาเลยห้าพันแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหหกพันนะไปอยู่ที่เท่าไหร่เจ็ดแปดแปดเก้าหกศูนย์นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เยอะนะ เออ หมื่นเลยนะ โอ้โหผมผมว่าผม เลิกเล่นดีกว่า เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ รับชมจนจบคลิปนะฮะสวัสดีครับ